สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมช่อง 101 อีสานบันเทิงทีวี ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินและทีมงาน ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆ ขอบคุณหลายๆท่านครับที่ ให้การสนับสนุนช่วยดูคลิปกันนะครับ เมื่อวานนี้ครับ มีโอกาสเดินทาง อยู่ที่ตลาด มี FC มาทัก นะครับ บอกว่า อยู่บ้านหนองกุงอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ก็ ดีใจครับยังมีคนรู้จักหนุ่มเสลภูมิอยู่นะฮะ ก็ขอบคุณด้วยนะครับ วันนี้ผมต้องรีบออกคลิปเพราะอะไรฮะ เพราะว่าผมไปเจอคลิปหนึ่งครับ ต้องบอกเลยว่าเป็นช่องรวมหัวทีวี คือช่องนี้เคยเอาคลิปผมไปออกนะ เคยก๊อปปี้คลิปผมไปออก ในช่วงเริ่มต้นฮะ ผมได้ยินนายบุญวียมจินดา ออกมากล่าวหา อดีตนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตร บอกว่ามี บุรุษคนหนึ่งครับที่เดินตามพันตำรวจโททักษิณชินวัตร ที่คอย เดินตามเคย support ที่เป็นเงาตามตัวพันตำรวจโททักษิณชินวัตร โดยไม่ขาด เขาบอกว่า คือ ต้องบอกว่ามีปากนะ เหมือนกระโถนเนี่ย เหมือนโถส้วมต้องบอกงั้นนะ สำหรับนาย บุรวี นะครับ ผมก็พยายามฟังครับ การที่ไม่ให้เกียรติผู้หญิง การที่ นึกอะไรอยากพูดก็พูดครับ ช่อง YouTube แบบนี้ ซึ่งแต่ก่อนผมก็เฉยๆนะ แต่กรณีนี้ มันเกินไปครับ คุณไม่มีหลักฐานอะไร แล้วนายกยิ่งลักษณ์เขาก็มีสามีอยู่พูดง่ายๆนะ ลูกเขาก็มีครับกำลังเติบโต ที่คุณมาใช้และพาดหัวข้อข่าวแบบนี้ครับ พาดหัวข้อคลิปอย่างนี้ครับ กิ๊กใหม่ ยิ่งลักษณ์ ผมถามบอกว่า มึงเอาอะไรคิด สมองพวกมึงเนี่ย ทำด้วยอะไรครับผมบอกเลยฮะ ยิ่งรักไม่ใช่ญาติผม ตระกูลชินวัตรก็ไม่ญาติผมครับ แต่การทำสื่อแบบนี้ครับ การทำคลิปแบบนี้ครับ และลูกเต้าเขาจะคิดยังไง ลูกผัวเขาจะคิดยังไงครับ ถึงตอนนี้อยู่ต่างประเทศก็แล้วแต่ครับ แต่การที่ออกมาทำกันแบบนี้ครับ ผมบอกไว้เลยว่าฝ่ายกฎหมายนะฮะ ต้องจัดการครับ ต้องจัดการ อย่าปล่อยให้พวกนี้ครับพวกปากหอยปากปูปากหมาแบบนี้ครับ มาลอยนวลครับ เพราะว่ามันเสียหายครับ คือมันเข้าประเด็นเต็มๆครับ ในเรื่องประมาณนี้เลยนะ ผมฟังแล้วผมทนไม่ได้จริงๆครับ การออกมาพูดจาแบบนี้ครับ บอกว่าการที่มีนโยบาย Entertainment Complex เข้ามาเนี่ยครับ จะมีนายทุนเขาบอกว่าคนนี้เป็นคนสิงคโปร์ อย่าไปเอ่ยนามเขาเลยครับ ว่าเป็นใครมาจากไหนแต่กรณีที่ไปกล่าวหานายกยิ่งลักษณ์ นั่นมันโหดร้ายกับเขามากครับ มันเป็นเรื่องใหญ่นะครับ นั่นอดีตนายกรัฐมนตรีประเทศไทยนะครับ บุรวีเป็นใคร ไอ้ผู้สื่อข่าวนั้นเป็นใครครับ คนที่ให้สัมภาษณ์ครับ ผมบอกไว้เลยว่ามันมีนะครับ มันมีความผิดทั้งสองคนนั่นแหละ ไม่ว่าจะเป็นคนที่ เปิดหัวคลิปครับ ไม่ว่าจะเป็นนายบุญรวีที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์นายกยิ่งลักษณ์แบบสาดเสียเทเสียครับ ไปกล่าวหาอะไรเขาก็ไม่นะ บอกว่าในอดีตเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ก็ไม่ว่าได้ว่ากันนะครับ เป็นความคิดที่ต้องบอกว่า เป็นความคิดที่เห็นต่างผมบอกเลยฮะ แต่ในกรณีนี้ หลายคนบอกว่าเอ้ย มันเป็นอะไร มันถึงออกมาฟาดงวงฟาดงาขนาดนั้น ผมไม่เข้าใจเหมือนกันล่ะครับ มันต้องจัดการครับ ฝ่ายกฎหมาย ดูได้เลยนะครับ ดูได้เลย และคำพูดคำจาของนายบุรวีครับ ถึงบอกว่า ไอ้คนนี้ นะครับ ผมว่าจะไม่ให้คุณค่า ผมว่าจะไม่ให้เครดิตมันแล้วนะ แต่ปรากฏว่าได้ฟังการ เขาเรียกว่าเป็นพิธีกรร่วม วิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลครับ ลามไปถึงครอบครัวเขาครับ เนี่ย ไปกล่าวหาเขานะครับนี่เขาเรียกว่ากล่าวหาเลยนะครับ คุณจะบอกกิ๊ก แต่พี่น้องประชาชนคิดเหมือนคุณหรือเปล่า ที่คุณพิมพ์มานะฮะ คิดเหมือนคุณหรือเปล่าครับ พี่น้องประชาชนเนี่ย เขามองไปอย่างอื่นว่าไอ้คนไม่รู้เขายังมองไปอย่างอื่นอ้าว ตกลงเนี่ย หนีไปอยู่ต่างประเทศ แล้วไปทำแบบนี้เหรอ มีชีวิตแบบนี้เหรอครับ คือสิทธิ ของแต่ละบุคคลเนี่ยครับ มันต้องสงวนให้เขาด้วยครับ ไม่ใช่ว่าแหมครับเอามันเข้าว่ากูจะพูดอะไรก็ได้มันไม่ใช่ไง มันต้องมองด้วยว่าเพศแม่ของเรานะครับ นายกยิ่งลักษณ์ครับ ดูยังไงก็ไม่ใช่คนแบบนั้น ดูยังไงก็ไม่ใช่คนที่ แหมผมไม่อยากพูดนะ คือมันเกินไปครับ มันเกินไป มันต้องให้เกียรติเพศแม่บ้างครับ หรือบุญรวีไม่มี ผมถามเลย บุญรวีไม่มีแบบนี้เหรอ ไม่ใช่ว่าคุณ สัมภาษณ์ได้ออกสื่อได้คุณจะพูดอะไรก็ได้ครับ คุณต้องเข้าใจนะว่าบ้านเมืองของเราเนี่ยครับมันมีกฎหมายอยู่ มันทุเรศครับต้องบอกว่าทุเรศครับ ในความคิด ไม่ใช่ว่าจะเอาวิวเอายอดเป็นหลัก ใครจะเป็นยังไงใครจะกระทบกระเทือนยังไงกูไม่สนครับ กูมีปากกูพูดได้ครับ เดี๋ยวจะได้รู้ครับ ผมเชื่อว่าประเด็นนี้นะ มีเหตุมีผลครับ และผลมันจะตามมาคอยดูสิครับ ผมย้ำไปก่อนนะครับฝ่ายกฎหมาย หรือคนที่รักนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ครับ ต้องจัดการครับต้องจัดการ อย่าปล่อยให้มันลอยนวลครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องไม่ว่าจะไอ้คน ปากพันนี้ครับ อย่าเก็บมันไว้ครับ ต้องจัดการครับ อย่าเลี้ยงมันไว้ครับ คือสังคมมันเสื่อมอ่ะผมบอกเลยครับ สังคมมันเสื่อม ถ้ามีผู้สื่อข่าวถ้ามีพวกวิพากษ์วิจารณ์แบบนี้ครับ มันเสื่อมจริงๆครับ พี่น้องประชาชนก็เห็นแล้วครับ เอือมละอาครับนั่งพูดอยู่ทุกวันใส่ร้ายเขาอยู่ทุกวันครับ จนมาถึงประเด็นนี้ครับ ผมทนไม่ไหวครับ เห็นการดูหมิ่นดูแคลน เพศแม่ครับสุภาพสตรีซึ่งเป็นหน้าเพศแม่ของบุรวีเหมือนกันครับ ต้องบอกงั้นครับ ถ้าจะมาพูดแบบนี้พูดเอามันครับ ไม่นึกถึงความเสียหายของคนอื่นเลยเนี่ย มันใช้ไม่ได้ครับ ก็ฝากบอก ฝ่ายกฎหมาย ของนายกรัฐมนตรี นะฮะต้องฟ้องครับ อย่าปิดปากอย่างเดียวเขาตบปากมาด้วยนะครับ ฝากไว้สำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ